เรามาชมเจ้าคุณปู่กันต่อครับ ว้า ชันมากๆเลยฮะดูดิฮะแล้วทางก็แคบแคบ ถอยแย่ลงไปตรงนี้เลยครับโอ้โห <laughs> อ้าว ถ้าเต็มแล้วแมคโครเขาก็จะเอามือมาวางไว้ข้างๆขอบกระบะนะครับ คนขับรถดั้ม เขาจะมองสัญญาณบุ้งกีนะครับ บุ้งกีถ้ามาอยู่ข้างกระบะแล้วอยู่เฉยๆเมื่อไหร่ก็ออกตัวได้นี่แบบนี้ครับนี่คือการส่งสัญญาณครับ ฮึบ โอ้โห โอ้โหเสียงท่อโหดมาก เห็นไหมครับถ้ารถมีสโลนี่ขึ้นแบบสบายๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ แม่ อ้าวน้องเป้ยลงไปต่อครับ อ้าวเริ่มเละอ้าวแป๊บน้ำ งามแล้วครับ แป๊บน้ำอยู่ตรงนี้เองครับทีนี้งามไส้เลย แล้วทำยังไงกันดี ทำยังไงกันดีครับมีน้ำอย่างนี้ก็สนุกสิครับ <laughs> เอาโหงานเข้าแล้วครับนะฮะถ้าไม่มีน้ำยังพอทนครับนี่ฮะ นี่ครับ แป๊บน้ำอยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ อือหือ งานเข้าแล้วครับ ทีนี้ พอเจอน้ำมาทีนี้ก็จะมีการฟรีกันเกิดขึ้นครับไม่เสียเงินครับฟรีครับ ก็เขาวางแป๊บท่อแบบตื้นนะครับนะอันนี้คือมันตื้นเนาะตื้นแล้วมันก็เป็นทางผ่านของรถด้วยนะครับเป็นทางผ่านของรถรถก็เลยเหยียบนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเจ้าของสวนบอกว่า เดี๋ยวถ้าตรงไหนแตกก็เดี๋ยวก็ซ่อมเอานะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันอยู่ลึกอยู่ตื้นยังไงนะครับไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของสวนทำใหม่นะฮะ แต่ว่า ถ้าน้ำลงไปสู่พื้นแถวนี้เมื่อไหร่นะครับ งานเข้าแน่ครับทีนี้ฮะดูครับ ถ้าอยู่ข้างบนนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าลงไปอยู่ข้างล่างงานเข้าแน่นอน เดี๋ยวเรามาชมนิสสันฟรอนเทียกัน ดูสิว่า นิสสันฟรอนเทียเวลาขึ้นนั้นจะรู้สึกอย่างไร คงจะต้องดันเนินกันหน่อย ชันมากครับ วิ่งใกล้ๆนะครับแต่ก็ไม่หมูนะครับเพราะว่าทางชันนะครับโอ้โหดู <laughs> ต้องบอกว่าชันจริงๆ นี่แหละฮะสาเหตุที่รถดั้มเขาจะต้องใส่ล้อใหญ่ๆดอกยางใหญ่ๆ ตะกุย แรงๆเพื่อไม่ให้ติดลมนะฮะ ดูเลยถอยแย่ลงไปโอ้โห ชันมากๆ เอาแล้วครับขึ้นมาเลย ขึ้น โอ้โหล้อลอยครับอือหือ ล้อลอยครับอ้าวเครื่องดับเลยครับโอ้โห โอ้โห ล้อลอยเลยครับโอ้โห โหดจริงๆคันนี้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับทางเริ่มยุบแล้วครับ <laughs> เจอร่องน้ำเข้าไปทางเริ่มยุบแล้วครับทีนี้ครับงามไส้แล้วฮะ งามเข้าแล้วฮะทีนี้งานเข้า <laughs> อ้าวถอยมาถอยมา ถอยมาครับถอยมา ถอยมาถอยมา โอ้โห งานเริ่มมาแล้วครับ มีแป๊บน้ำแตกหนึ่งอัน <laughs> หล่อจริงๆฮะคันนี้ฮะดูเพิ่งทำมาใหม่นะครับเสร็จแล้วครับ เหลือแค่ติดไฟบนหลังคาก็เสร็จเรียบร้อย ทางเริ่มยุบแล้วครับ นี่ฮะ เดี๋ยวก็จะขึ้นลำบากกันนิดนึงแล้วนะนะสองสามเที่ยวยังไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหลายเที่ยวมานี่ก็จะเริ่มยุบแล้ว ดินเริ่มยุบ รถดั้มก็จะเริ่มเหนื่อยครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับ เต็มแล้วก็ต้องดันกันหน่อย ทางก็เริ่มยุบแล้วครับ โอ้โห กันชนหน้าหล่อจริงๆครับอ้าวออกตัวได้ โอ้โหล้อหน้าลอยครับโอ้โห ดันขึ้นมาตรงๆเลยครับ โอ้โห ปื๊ดขึ้นมานี่ล้อหน้าลอยเลยฮะ อ้าวคันต่อไปครับมา วิ่งกันอยู่สองคันครับ น้องเป้ยไปน้องเพียรมาน้องเพียรไปน้องเป้ยมาครับนี่นิสสันฟรอนเทียร์ ทางนี้ต้องบอกว่าชันนะครับ ถอยหลังแย่ลงไปนู่นครับ วันนี้เราทำงานสายนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ดินมันแข็งตัวนิดนึงเพราะว่า ฝนตกครับนะฮะ ต้องการให้ดินแข็งตัว อ้าวขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหบอกว่าเดี๋ยวจะทำทางให้สวยๆอย่าเพิ่งด่วนลงไปครับ ใจเย็นๆครับน้องเป้ยใจเย็นๆครับ เอาแย่ลงไปแย่ลงไปโอ้โหออกตัวนี้ต้องบอกว่าล้อหน้ายกเลยนะครับ จากที่ผมนั่งสังเกตการนะฮะ ผมได้วิเคราะห์ว่ารถดั้มเหล่านี้นะครับ ที่เขาติดสโลมาเนี่ยนะครับนะฮะมันทำให้รถนั้นมีแรงดีนะครับ รอบทดมันจะได้ดีขึ้นในการบรรทุกนะฮะ ถ้าเกิดว่ารถไม่ใส่สโลเนี่ย ถ้าเป็นทางแบบนี้เนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าขึ้นไม่รอดแน่นอน ถ้าใส่สโลสบายครับ รอบทดจะดีครับ มาเดี๋ยวเรามาชมนิสสันฟรอนเทียกัน คันนี้ออกตัวยกหน้าอยู่เรื่อยเลยครับโอ้โห สังเกตล้อหน้าซ้ายให้ดีนะครับ ล้อหน้าซ้ายจะมีการยก ประมาณหนึ่งคืบครับอ้าวออกตัวได้ นี่ฮะ โอ้โห อันนี้ออกนิ่มๆครับ ออกนิ่มๆไม่ยกครับถ้าออกไม่นิ่มยกแน่นอนฮะ โอ้เอาละครับ ทางเริ่มเก๋แล้วครับ <laughs> ทางเริ่มจะยุบแล้วครับหลังจากมีน้ำ ตามไหลทาง อ่าหล่อจริงๆครับคันนี้ครับเอาถอยลงไป วันนี้ถอยดินกันสองคันครับ แม่กันชนหน้าหล่อจริงๆครับ สุดยอดเลย